แล้วเราก็โรยด้วยกระเทียมเจียว นะครับผม วันนี้ก็มานี่เลย สายกินตับนะครับ เมนูกับแกล้มชั้นเยี่ยมสำหรับสายกินตับ ตับทอดผัดพริกเกลือ
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ เอฟ ซี และเพื่อนมังกรไฟแล้วก็เพื่อนใน Facebook นะครับ ก็ พบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หมิงค่ะ
ครับวันนี้ก็มาทำกับแกล้มกับข้าวสไตล์คนเชียร์บอลเหมือนเดิมนะ วันนี้ก็มานี่เลย สายกินตับนะครับ สายกินตับ นี่ตับบางคนก็กินคาวมั่งอะไรมั่งทำตับหวานก็คาวมั่งก็ทำไม่ถูกก็โอ้โหทำยากมากเลย เพราะฉะนั้นทำไมคาวครับ ผมก็มีอีกเมนูเลยที่ อร่อยแล้วก็หอมผมทำทานแล้ว เป็น ตับทอดนะครับ ผัดพริกเกลือ จะหอมกระเทียมอะไรมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเอามาฝากกันเป็นกับแกล้มนะครับสำหรับสายกินตับ แล้วก็ ก่อนไปดูเครื่องปรุงเหมือนเดิมครับกำลังใจก็ต้องมากดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งด้านบนนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกด YouTube ให้ด้วยครับ ก็ไปดูเครื่องปรุงกันเลยนะครับผม ครับเครื่องปรุงก็แน่นอนมีตับตับหมูนะครับ ตับนี่เดี๋ยวเราจะไป ล้างน้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อไม่ให้คาวสักรอบหนึ่ง และส่วนเครื่องปรุงก็จะมีอันนี้ก็เป็นสามเกลอโขลกก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทยสำหรับหมักทอดนะครับ แล้วก็เป็นอันนี้พริกแดงจินดาโขลกอันนี้ตามชอบเลย อันนี้ก็ กระเทียม เดี๋ยวเราทำกระเทียมเจียวโขลกไว้แล้วก็ประมาณ หก หกหัวนะครับ แล้วก็เป็นต้นหอม อันนี้ก็เป็นน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนี่ก็เป็นซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชานะครับผม ก็เดี๋ยว ไปขั้นตอนการทำกันเลย ตับ เราก็ จะล้างด้วย น้ำส้มสายชูนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาหมัก ไปล้างน้ำส้มสายชูมาแล้วนะครับ แล้วก็หมักเลย นี่สามเกลอที่เราโขลกไว้ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนะครับ แค่นี้ แล้วก็มือล้างมือสะอาดก่อนทำอาหารทุกครั้งนะครับ เราก็หมักไว้ สักสิบห้านาทีนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปหมัก เดี๋ยวเราจะไปเริ่มขั้นตอนต่อไปเลย ขั้นตอนแรก น้ำมันร้อนละเจียวกระเทียมก่อนนะครับผม ก็เจียวให้เหลืองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคก็เหลืองประมาณนี้ก็พอเลย ปิดไฟก่อนนะครับ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน ครับตับก็หมักครบ สิบห้า นาทีนะครับ ก็น่าจะเข้าเนื้อแล้วก็มาทอด ครับก็ทอดให้เหลือง โอเคครับเราก็ทอดมานี่ เหลืองประมาณนี้โอเคเลย แล้วก็เอาไปพักสะเด็ดน้ำมัน ก็มาถึงขั้นตอนการผัดพริกเกลือนะครับก็พริกที่โขลกไว้ ใส่น้ำมันไปนิดหน่อยพอนะครับแล้วก็เราแบ่งกระเทียมเจียวที่เราเจียวเมื่อกี้ใส่ไปด้วย ผัดให้พริกหอม หอมละตับเมื่อกี้ ผัดที่ไฟอ่อนนะครับตับเมื่อกี้ พักสะเด็ดน้ำมันละ ครับแค่นี้ก็เรียบร้อยปรุงรสด้วยเกลือป่น อย่างเดียวนะครับผัดพริกเกลือ แค่นี้ก็ สุดยอดละ หลังจากนั้นก็ปิดไฟ นะครับ โรยต้นหอม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปจัดจาน เรียบร้อยก็จัดใส่จาน กับแกล้มชั้นเยี่ยม แล้วเราก็โรยด้วยกระเทียมเจียว นะครับผม หอมหอม ครับผมก็เรียบร้อยสำหรับเมนู ตับทอดผัดพริกเกลือนะครับนี่ครับ จะหอมกระเทียมเจียวด้วยแล้วก็มีได้รสชาติเผ็ดนะครับปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยพอนะครับ นี่ครับสีสัน นะครับซูมให้ดูใกล้ๆก็พร้อมไปชิมกันเลยครับ เรียบร้อยครับ สำหรับเมนูกับแกล้มชั้นเยี่ยมสำหรับสายกินตับนะครับก็เป็น เมนูที่ผมคิดทำขึ้นมาเองแล้วก็เคยทำมาแล้วอร่อยก็เลยเอามาฝากกันก็ไม่พูดมากละชิมกันเลยดีกว่านะครับพูดมากเลยด้วยนี่ ชิมกันเลย มันจะไม่คาวเพราะเราทอด มันก็ได้รสชาติตับแล้วก็หอม เออกระเทียมเจียว
ว้าว
โอเคนี่ก็เป็นกับแกล้มนะครับ หรือกินเล่นๆกันละ ก็เอามาฝากกันนะครับ ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมก่อนไปก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ คอมเมนต์นะจะให้ทำเมนูอะไรก็หรือ อยากให้ไปทานอาหารที่ไหนก็ก็ได้นะครับก็ยินดีที่จะไป อ่ารีวิวให้นะครับผม ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ